โอเค สวัสดีครับทุกคนสำหรับวันนี้ผมจะมารีวิว Add-on Ironman นะครับ ซึ่ง Add-on นี้มันจะเพิ่ม Ironman เข้ามานะครับผม ซึ่งแน่นอนว่ามันก็ต้องมีอะไรแบบที่มากกว่านั้นอยู่แล้วนะผม เราจะมีแร่ใหม่เพิ่มเข้ามานะผม แร่ตัวนี้มันจะชื่อว่าแร่ <coughs> ไวเบเนียมนะผม อีกตัวนึงจะเป็นไทเทเนียมนะครับ ซึ่งไอ้สองตัวเนี้ยเราสามารถเอามาทำชุดเกราะเราได้นะครับผม แล้วมันจะมีโต๊ะ craft ของมันอยู่นะ มันนะเดี๋ยวผมขอหาโต๊ะ craft มันก่อน มันอยู่ไหนวะโต๊ะ craft มัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ไหนวะ ไม่มี เอ้า อยู่ไหนเนี่ย แป๊บนึงนะทุกคน เดี๋ยวผมดูก่อน <coughs> อันนี้เป็นไทเทเนียมบล็อก ไม่ไม่ไม่ แล้วมันก็จะมีพวกไอ้พวกนี้นะผม ไอ้พวกเห็นปะมีพวกหุ่นยนต์นะครับ เห็นไหมทุกคน พวกหุ่นยนต์พวกนี้เราอาจจะต้องสู้กับมันนะครับ ดูดิมันดกเต็มไปหมดเลยเว้ย แต่ก็ฆ่าทิ้ง โอเคเดี๋ยวผมจะเอา <coughs> ชุดไอรอนแมนสักชุดมาดีกว่านะ เอา Mark เลย Mark 1 มาเลยมา มาแล้วครับ จังหวะนี้ผมใส่ Mark 1 แล้วนะครับผม เห็นไหม Mark 1 ทำอะไรได้ Mark 1 ก็จะสามารถพ่นไฟได้นะครับ เห็นไหมนี่อือแล้วจะมี Repulsor คืออะไรก็ไม่รู้นะ โอ้ย shit ใช่อะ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 โอ้ย ก็ค่อนข้างโหดนะครับผม Mark 1 แถมตัวนี้ Mark 1 นี่ก็บินได้ด้วยนะครับผม สามารถบินได้นะครับ เดี๋ยวเราไปตัวต่อไปกันเลยดีกว่า เราจะไปที่ Mark 2 อยู่ไหนเนี่ย Mark 1 Mark 2 Mark 2 where Mark 2 หรือมันไม่มีวะทุกคนอันนี้ไง Mark 2 Mark 2 go โอเคตอนนี้เราก็ได้ Mark 2 มาแล้วนะครับ Mark 2 ก็จะหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับผม อันนี้จะเป็น Repulsor Unibeam ก็จะเป็นเหมือนยิง beam แบบอ๋อโอ้ยิง beam ไม่ได้ อ๋อ เราต้องชาร์จก่อนเหรอ เราต้องชาร์จอันนี้ก่อน แล้วเราก็ อะไรอะ Require an arc reactor in leg slot อ๋อ เราต้องมี arc reactor ด้วยเหรอ คือเราต้องมีไอตัวนี้นะครับผม reactor arc นะผม ซึ่งมันจะสามารถ craft ได้นะครับ มันใช้ทองแดงกับอะไรสักอย่างนี่แหละทุกคนก็ไปดูได้นะครับผม โอ้ย ใช่อ่ะ มาดิโอ้ยโอ้ยมาเฮ้ยอะเฮ้ยอะโอ้ยโอ้ยไม่ ตาย เรียบร้อย ต่อไปจะเป็น โอ้นี่ นะครับผมมันจะมีไฟออกจากเท้าเรานะครับผมเราสามารถบินได้ นะครับ นี่จะเป็น เปิดหน้ากากกับปิดหน้ากากนะครับผมอันนี้คือผมเปิดหน้ากากมันก็จะเป็นแบบ เอา ใส่หน้ากากละ เอ้ยเฮ้ยมาเลย โอ้ย มา นี่ก็ไม่เท่าไหร่นะเนี่ยผมมันจะเป็นแร่ Vibranium Scrap แล้วเราสามารถเอา scrap ไปเผาได้นะครับเดี๋ยวเราไปดู Mark 3กันเลยดีกว่า Mark 3อยู่ไหนวะเหมือนเห็นแวบๆแถวๆนี้ Mark 3 Mark 3อยู่ไหน นี่ Mark 3นะครับ อุ้ยมาแล้วผม เรามีนะผม Mark 3เราใส่ reactor เรียบร้อยนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย เราบินได้ด้วยนะครับผม เห็นปะ นี่แล้วเราก็พุ่งลงดินเนี่ย โอ้ย อาจจะแรงขึ้นหรือเปล่า เฮ้ยอะไรวะ ค่อนข้างน่ากลัวนะ ช่างมันนะครับเดี๋ยวเราไปดู Mark 4เลยดีกว่าแบบไม่เสียเวลานะ Mark 4 IV search ว่า IV นี่ไงเราเจอแล้ว Mark IV นะครับ ทิ้งพวกนี้ไปก่อน โอเคตอนนี้ผมใส่ Mark IV ผมต้องถอดก่อนปะเนี่ยทำไมมันเหมือนท่ามันไม่เปลี่ยนเลยอะ มา Mark IV มาเว้ย โอ้ยมาแล้ว Repulsor ใช่อะ ใช่อะอันนี้เป็น อันนี้ก็จะเป็น Unibeam ปรึม ธรรมดานะครับ แล้วก็ ถอดทิ้งไปแล้วเราเดี๋ยวข้ามมานี่เลยดีกว่า Mark 14โอ้มันมีท่าใส่ด้วยทุกคนเห็นปะ เดี๋ยวผมถอดนะ แล้วเดี๋ยวผมใส่ใหม่เห็นปะมันจะมีท่าใส่เว้ยทุกคนโคตรไฟเอานะ <coughs> ใช่อะ รู้สึกว่ามันแรงกว่าปะ เราแบบดูที่มันแบบเป็นโหดๆเลยดีกว่า Mark สุดท้ายอะไรเงี้ย Mark X Mark อะไรที่มันเยอะๆนี่ Mark 20 Mark 20นะผมมาดู อาจจะแรงขึ้นนะครับตัวนี้ โอ้ย ค่อนข้างแรงอะนะ Mark XLIX คืออะไรวะ มีท่าข่วนด้วยทุกคน เฮ้ย มาดิ โอ้ย เชี่ย โอ้ย โคตรทำลายล้าง อุ้ย map พัง เย็ดเข้ map ผมพัง โอ้ my god มากแล้วนะผมแม่งโคตรอันตรายเลย ทะลุทะลวงอ่ะ ดูดิ โอ้โห แย่แล้ว โอเค คลิปนี้ก็น่าจะพอเท่านี้นะผม เพราะว่ามันมีอีกเยอะนะผม ผมรีวิวไม่หมดนะครับ คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะผม ถ้าทุกคนชอบให้ผมมารีวิว add-on อะไรพวกนี้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมแล้วก็ขอบคุณสมาชิกคนแรกของคุณลาเซียมวันนี้บ๊ายบายครับ โอเคครับ นี่คือวิธีการโหลดลิงก์ใหม่นะครับผม อันนี้ก็คลิปนี้ก็จะไปอยู่ในท้ายคลิปของทุกคลิปนะ ถ้าผมใช้ลิงก์ Work Inc นะครับผม โอเค วิธีการโหลดนะผม โดยการทุกคนกดเข้าลิงก์ใต้คลิปมาแล้ว แล้วก็กดอันนี้ต่อ go to description ปุ๊บ มันจะเป็น subscribe and ring bell นะผม กดเข้ามา แล้วทุกคนก็กด subscribe กดอะไรของผมให้เรียบร้อยนะผม แล้วก็กลับหน้านี้มานะผมปุ๊บนะอย่างเงี้ย กลับหน้านี้มา แล้วก็รอมันเห็นปะ wait for step <coughs> ถ้าสมมติว่าทุกคนอะถ้าสมมติว่าทุกคนไม่ได้กดจริงๆอะมันก็ไม่ผ่านนะครับ ต้องรอไปสักพักหนึ่ง ไม่งั้นทุกคนก็ต้องรอไปสักพักหนึ่งนะผมแนะนำให้กดติดตามนะ เอ้ย เดี๋ยวผมขอตัดไปตอนที่มัน เสร็จแล้วนะครับ โอเค โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ได้แล้วนะ ถ้าสมมติว่าทุกคนกด subscribe ผมเรียบร้อยใช่ไหม แล้วก็กลับมาหน้าเดิม แล้วก็รอสักพักหนึ่งนะครับผม แล้วมันก็จะเด้งมาหน้า MediaFire แบบนี้นะครับ ทุกคนก็กดโหลดนะครับผม กดโหลดปุ๊บ เนี่ยกดบันทึก ผมกดบันทึกไปแล้ว บันทึก แล้วเราก็กดเปิดในนะครับผม เปิดในเสร็จปุ๊บเราก็กดที่ Minecraft กดปุ๊บมันก็จะเข้าให้ได้เลยนะครับผม โอเคสำหรับวันนี้ก็ไม่น่ามีอะไรนะครับผม ตอนนี้บ๊ายบายจริงละ บ๊ายบาย